ต้อนรับหน้าร้อน ขอชวนพักผ่อนช่วงซัมเมอร์ เพื่อเจอธรรมชาติที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดในบรรยากาศที่พักติดทะเล มาสร้างช่วงเวลาดีๆ ปาร์ตี้ทั้งครอบครัวกันที่ พิมธาราบีชรีสอร์ทแม้อากาศจะร้อนมอดไหม้แต่ภายในใจนั้นเย็นสบาย เพราะสามารถผ่อนคลายด้วยทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่รับรองว่าถูกใจทุกเพศทุกวัย เพราะน้ำทะเลสีใสและหาดทรายขาวสะอาด สามารถเล่นสนุกได้ทั้งวันกับกิจกรรมหรรษาลั้ลลาแบบยกกำลังสอง มาทดลองพายเรือคายัก หรือนั่งบานาน่าโบ๊ทโลดเล่นอย่างสุดเหวี่ยง หรือเตรียมเสบียงเพื่อนั่งเสพบรรยากาศชิลๆพักผ่อนบนเปลผ้าใบชมวิวได้แบบเพลินๆ และเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้า ก็สามารถเดินข้ามมาเช็คอินความฟินกันต่อได้ที่ พิมธาราบีชรีสอร์ทเพราะตลอดเวลาหลังจากนี้ยังมีความสนุกรออยู่ ตั้งแต่แวะมุมถ่ายรูปเพื่อเก็บภาพความประทับใจ ไปเล่นน้ำในสระเพื่อผ่อนคลาย และส่งท้ายยามเย็นด้วยปาร์ตี้ปิ้งย่างสังสรรค์ เรียกได้ว่าอิ่มหนำทั้งครอบครัว ทุกท่านสามารถมาสัมผัสความสนุกเหล่านี้ได้ ภายในรั้วของพิมธาราบีชรีสอร์ทปลอดโปร่งโล่งสบาย ใกล้ทะเล เฮฮาได้แบบจัดเต็ม มาเก็บความฟินช่วงซัมเมอร์ด้วยกัน แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันนะ